มาฮะขึ้นเครื่องกันแล้วเรียบร้อยนักกีฬาทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางครับ
มาแล้วจะเป็นยังไงดูสิ เรายังอยู่กันต่อครับท่านผู้ชมครับเกมที่ 6 มาเป็นอีกเซ็กเทอร่า
ครับผมเน็กเซล่านะ
จะจบที่ทีมไหนคว้าบูย่าไปน่าสนใจซะจริง
ผม ตัดขวาล่างนะครับผมแล้วก็หงฟ้ามีไปแล้วนะครับผมเป็นน่าจะเป็นทีมบูป่ะฮะทีมใช่นะครับผม
โอ้แล้วรอดูเลยว่าใครจะได้ไปแล้วดูมีโซนไหนน่าสนใจครับผมมองไปที่ขวาล่างนะฮะจัสกับ XP ซึ่งเป็นขาประจำขวาล่างอยู่แล้วด้วย ต้องดูว่าคู่นี้จะมีการซัดกันอีกรอบหรือเปล่า
ครับผม อ่ะ ตัดมาที่ PPTH ใกล้ๆกันเหมือนจะเป็นคาริชมานะครับแล้วเดินมาเจอกันตรงบันไดตรงนี้ยิงแรกกันอยู่เหมือนกันแต่ว่านี่ฮะคานอสฮะโดนไปก่อนนะครับผม
อ้าวแล้วโดนก่อนเลยแบบนี้ ไหวหรือเปล่า
โอ้โหนั่นสิฮะ
พอไม่มีเจ้าใหญ่อย่างบุรีรัมย์เอ็กอีโวมาเล่นเมืองนี้เนี่ยเหมือนหลายทีจะจองไว้เยอะเหมือนกัน
ใช่ฮะ
แล้วทางเอวิด้าก็ไปเจอกับ FW ด้วยครับทักทายในช่วงตรงโซนตรงกลาง
ยังมียิงกันอยู่รอบๆเมืองตรงนี้นะครับผมทางฝั่งของดิวฮะเหมือนจะไปยิงเพิ่มมาได้จาก EXP ตรงนี้นะผมแล้วซัดหน้าอยู่ตรงนี้ฮะบาลอสเอาไงครับยิงร่วงไปก่อนแต่ว่าโดนซ้ำจากด้านหลังไม่ไหวฮะอาวีด้าเป็น kill leader ตอนนี้ฮะ
แล้วตำแหน่ง PPTH ซ้อน2กันมาได้ดีกว่าด้วยนะครับ
ครับผม
ไฟที่ค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะเลย PPTH และกำลังจะได้โซนตู้กลับไป ส่วนเอวิด้าเองครับเหมือนจะไปสกิด CGG ด้วยนะครับไม่ทราบว่าน่าจะลงแยกไปเช็ค เอาของหรือเปล่านะก็เลยพลาดท่ามา1ตัวก่อน
ครับผม
โอ้แล้ววันมอชุบปีเตอร์กลับมาได้ครับ PTH เองยึดเมืองแบบเต็มรูปแบบครับส่วนคาริมาต้องถอยออกไป
เอาแล้วไปแลกกันตรงนี้ฮะดาวคู่เลยนะฮะแต่เป็นทางฝั่งของนาเนียพยายามจะเจาะมาเอาให้นะครับผม อ่ะดึงก่อนครับ
ก่อนตามได้
เอาชัวร์
เอวิด้าไหลมาครับค่อยๆเคาะเช็คมาตรงโซนซิเบ
ครับผม
ตามต่อครับเห็นว่าเมื่อสักครู่ก็มี CG ด้วยชุบกลับมาแล้ว
อ้าวนี่ฮะดิวเคาะครับพยายามจะเคาะไล่อยู่ฮะแต่ น่าจะ โอ้ได้ไหมฮะไม่ได้นะฮะ
ดิวเล่นมุมประจำนะมุมนี้โดดมาจากเมืองโซนของบ่อโคลนนะครับ
ครับผม ครับ
ตามล่าทางจัสคาเดมี่มาและเกมนี้เป็นการตามล่าที่สวนจากรอบที่แล้วที่จัสได้เคยมาถล่มรอบหนึ่ง
ครับผมแล้วนี่ฮะนิกกี้ขึ้นมาหลังคาทางฝั่งของเทมฮะ
โอ้เล่ง
จะเจอหรือเปล่า
เจอ JD ครับไหวว่า JDSL
JSL ฮะ
โซนมาเช็คหน้าตู้ ดาเบจยังไม่เปิดครับแต่ว่าในส่วนของเทมเองโซนมาเยอะแล้วด้วย
อุ้ยหลังไล่มาครับจอร์ดี้โดนยิงอยู่เหมือนกันนะแต่ ไม่เจอฮะว่ามุมไหนฮะพยายามจะหาอยู่เหมือนกันนะตรงนี้
โอ้โหจอดี้นะนักคณิตศาสตร์ตรงนี้
จริงฮะ ซ้อมโอลิมปิกเสร็จก็มาเล่น Free Fire ต่อนะครับผมตรงนี้หอยสังฮะไปดาวคาริชมามาได้1คนนะแล้วเป็นแคสเปอร์ยิงจอร์ดี้ฮะ ไม่พอครับทางฝั่งของเทมพยายามจะดันนะผ่าน wall ไปฮะไล่จับนะครับ แต่ทันไหมฮะ
เอาแล้ว
JDSL
แล้วโถมหมดเลยครับโอ้โห
โอ้ยโอ้โหยิงไม่พักอ้าวตามต่อฮะ
ตามสุดไปสุดจริงๆเทมเกมที่แล้วบูย่าอย่างเดียวมันไม่พอ
ต้องเอาแต้ม elim ด้วยอยากได้นะครับผมซึ่งมาเป็น2 elim นะฮะตอนนี้
ไหลไปเรื่อยๆแล้วเช็คกับทาง UAV ด้วยครับโอ้โหมีมอไซค์เอาไหมไปตามไหมตามไหม เฮ้ยแล้วมาอยู่
ต้องเอา
ไป เฮ้ยกระสุนมันเฉียวเช็คก่อนไหม
เฮ้ใครยิงใครยิง โอ้โหตัวนี้
ตามไปฟัง
โอ้โหยิงกันอยู่ฮะแกสคาเดมี่ฮะตามมาไล่ซ้ำให้ฮะ วอขังแล้วยิงทิ้งเลยฮะ
ผู้ไหลมาโซนซ้ายเลยเหรอทั้งที่จัดนี่เล่นขวานะครับเมืองชมพู
ใช่ฮะ
จะตัวเดคานะครับโยกมาที่เกมแบบ อาจจะมองไปถึงวงที่ถัดซ้ายหรือเปล่า
เอ๊ะกระโดด มาเอ๊ะโดดหลอกทีนึงแล้วกระโดดยิงฮะมุมนี้ พยายามจะซ้ำอยู่เหมือนกันนะแต่เหมือนจะโดดลอยเพื่อนหรือเปล่าแล้วเพื่อนเข้าไปปิดงานข้างในให้ได้ไหมฮะ นี่ฮะเป็น X จังฮะ
ฝืนสู้ด้วยฮะสำหรับทาง ในส่วนของเวก้าครับแล้วจัดเองก็จะปิดให้หมดด้วย สำคัญมากกับแต้มนี้เอาหน่อย
ต้องเอาครับแต้มมีเลมสำคัญครับตอนนี้
โอ้แล้วออกไปครับเช็คเจอเวก้ากำลังจะชุบได้แล้วทับวงเลย
โอ้ยังไงฮะ
อยู่ ไม่ให้เขาชุบได้ครับ
พยายามน่าดูฮะแต่ก็ไม่เป็นผลครับ เอาตามมาซ้ำได้นะ
ยังไงเวก้าก็ยังไม่จบ12ไปนะครับ
ใช่ฮะ
เหลือหนึ่งคนครับยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน เราหาตัวต่อ FW แล้วหลงมา
โอ้โหยิงกันเยอะขนาดนี้แต่ยังไม่มีทีมไหนออกสักทีเลยเหมือนกันนะพยายามจะสู้ครับตรงนี้ทางฝั่งของ EXP ฮะและก็ได้ไปเรียบร้อยนะครับผม
เป็น normal ที่ชุบกลับมาเพิ่มด้วยนะครับทำให้ SW ยังไปต่อปราบปลายมากเพราะว่าต้นเกมเองเหมือนจะไปเดินตัดลายกันไปมาด้วยนะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ก็เหมือนแจกเอเลมกันไปมานะครับตอนนี้
โอ้โห
หลายๆทีมฮะ
ยิงแบบเหมือนกระหน่ำซัมเมอร์เซล
วิลดิวเห็นอาจจะเคยเห็นยังไง โอ้โห FW ฮะผ่านมาพอดีแล้วเจอคาราเมลโดดซ้ำเลยครับเรียบร้อยฮะ
หัวเน้นๆ
จังหวะกำลังจะพันแผลฮะโดนเข้าไปฮะ
พันแผลก็มาแล้วมา PPTH โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยโอ้โหหมูบินมาครับผ่านหน้าโอ้คนเต็มไปหมดแถวนี้เอาไงฮะ แล้วจะหาอะไรครับหน้าโอ้โหมากัน
อ้าวมาคนละทาง้
โอ โหมากันคนละทางงี้แจ๊สก็เรียบร้อยสิครับรออะไรครับ
อย่างกับมีวาร์ป คนหนึ่งมาหน้าคนหนึ่งมาหลังครับ PPTH
โอ้ล้อมขนาดนี้ยอมเลยครับโดนจับไม่ไหวฮะ
โอ้กลายเป็นว่าไฟชุลมุนมากครับกับโซนนอกวงในตอนนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่ฮะ เอ๊ะยังไงโดดลงมาเจอพอดีเลยครับโหแต่วอลไว้สวยมากแต่น่าจะไม่ไหวมั้งครับเนี่ยโดนลุมสองฮะ ร้อยฮะนิโกโร่
โอ้ ปรับปลายจริงๆนะกับการไฟเนี่ยหลงมาเจอปุ๊บจับอย่างเดียว
ใช่ และยังไม่มีทีมไหนออกอีกเหมือนกันนะ
อึดมาก
อีลิมกันรัวๆเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีทีมใดโดนนะครับ
ไปเก็บเหรียญชุบกันมาจากไหนเยอะแยะ
นั่นสิ
ไปเก็บเหรียญกันมาจากไหนเยอะแยะถามจริง
โอ้โหยิงกันยับจริงๆฮะตอนนี้ แล้วนี่คือ ยูยู อย่าบอกนะว่าเห็น
อีกแล้วอ่ะ
หรือเปล่า ทำอะไรฮะขับรถ
เช็ค
ไต่เช็คเผื่อเจอใช่ไหมแล้วนี่
อยู่นอกวงไม่เป็นไรครับอย่างน้อยถ้ามียานพาหนะเนี่ยคุณก็สามารถพันยาบนรถได้นะ
ครับผม
ก็ยังสามารถที่จะยื้อต่อไปครับในขณะที่ทีมใหญ่นี่คือ หลับๆเลยฮะรอ หลับๆตื่นๆเช็คอยู่ว่าใครจะมาไหมระแวงอยู่ในขณะที่ทีมอื่นๆฝั่งขวาฝั่งซ้ายล่าง ซัดกันโนเนียมาก
จริงยังยิงเรื่อยๆฮะตอนนี้
CG X ออลาวก็ต้นเกมยังค่อนข้างเงียบ EXP เองไปเจอด้วยเอาแพ็คๆลงสนามในเกมนี้ครับเก็บเนมพอตไปได้
แพ็คลงมายิงฮะใช่ ครับผม
โอ้แล้วเหมือนจะสับตัวแล้วคาราเมลแพ็คดิวแล้วก็สต็อปนะครับในเกมนี้ จะเป็นยังไงต่อครับค่อนข้างน่าสนใจนะเอาผู้เล่นคนนี้ลงมาและเห็นแล้วอ้าวดิวส่องเจ๊อหนึ่ง
เอ ใครอยู่ในนั้นตรงนั้นเห็นแวบๆคอไปเม็ดนึง น่าจะอยากเก็บงานให้เรียบร้อยครับดูว่าจะได้ไหมฮะ
คอยยิงเช็คไปครับขอบวงเอาให้ชัวร์ก่อนนะสำหรับ EXP ไหลมาไกลมากนะตามจัดมาติดจากฝั่งขวา โยกมาเล่นซ้ายเลย
โอ้
มาสักไกลเลย โอ้ต้องค่อยๆเล่นไปครับ
แล้วรอบนี้มีการขับรถฝ่าวงล้อมมาเหมือนจะพยายามเข้ามาล่อหรือเปล่าหรือยังไงดี
แล้วได้ด้วยครับเก็บแบบสบายจัดได้จึงชุบไม่ได้ด้วยครับเพราะว่าโดนทับวงมาจากทาง
นั่นสิฮะ
PPTH
ครับผม
โอ้แต่ว่าบาลอสเองไปเอาตู้เลยตรงนี้ยกตู้ให้เอาดึงไอ้จันกลับมา
โอ้โห
คือยิงกันเยอะมากเลยครับ
ยิงเยอะมากเลยนะ
เยอะมากแต่ว่าทุกทีมก็ยังไม่มีใครที่จะยอมจบ
ไม่มี
12 เป็นทีมแรก
ใช่เหนียวแน่นมากครับรอบนี้ฮะ
กอดกันแน่นครับเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปตรงนี้
โอ้โหแล้วดูดิฮะนอกวงนี้เขาก็สู้กันอยู่เรื่อยๆนะ
แย่เลยครับเหนื่อยเลยฮะแล้วแต่ว่าทีมใหญ่เองยิ้มนะเพราะว่านอกวงซัดกันยับเลยเอนี่นั่งรอแบบเงียบๆเลยครับ
ทางฝั่งของเทมครับเดินผ่านหน้ามายิง เพราะอะไรฮะ
เช็คโดรนหรือเปล่า
น่าจะโดรนนะฮะแต่ครั้งหน้านี้ฮะเอาอีกได้ฮะ
แล้วชัย4ครับ SW ชุบมา4รอบแล้วนะ
นั่นสิฮะ
ยังอยู่ครับโอ้แล้ว SW ลงมาโดนสอยเลย
โอ้โห
ชุบปุ๊บสอยปั๊บให้เวก้าแล้วจัดไปคนละตัวครับ มุมเล่นกันเรื่อยๆครับแต่ละทีมได้บ้านกันแบบ ค่อนข้างลงตัวแล้วนะ
ครับผม
แต่ยังมี EXP ครับที่อยู่โซนด้านนอกซ้ายล่างนะต้องอาศัยเครื่องโดดมาว่าจะโดดมาถึงตรงไหน
ครับผมมีเก็บเพิ่มมาได้จากหอยสังเมื่อกี้นะครับอีกหนึ่งอิลิมนะครับตอนนี้
โดดมาโอ้แล้วเช็คเลยนะ AA นะหวังว่ามุมนี้เนี่ย EXP จะไม่เลือกเข้า โอ้เพราะว่าดูครับ AA เขายึด มุมไว้หมดแล้วเห็นทุกทีม ไหวหรือเปล่าครับ วิด้ามากับเทมอยู่ใกล้กันมากเอ๊ะมุมนี้คุ้นๆเหมือนรีเวิร์สเลสเคยเห็นมามุมแบบพลิกเกม
โอ้โหนั่นสิฮะ นั่นสิฮะมุมนี้ เหลี่ยมแบบนี้
โอ้โหเหลี่ยมอย่างนี้ ยังไงหามุมแล้วเช็คกันไปก่อนครับหลายทีมค่อยๆขยับเข้ามา หลักๆตอนนี้3ทีมถึง4ทีมด้วยกันได้เป็น4แล้วนะที่มีอยู่กับ4คนครบไม่ว่าจะเป็น CDG ครับ Team Entertainment Evida แล้วก็ Attack All Round
โอ้โหผมอยากได้ภาพมุมสูงเลยตอนนี้ <laughs> อยากเห็นสภาพโดยรวมเลย
โดยรวมตอนนี้นี่ครับบินอยู่ครับเราใช้โดรนในการบินเช็คครับ
ใช่ฮะ
ผู้จับภาพชั้นเยี่ยม
ดูฮะทางฝั่งของ JDSL ตอนนี้ก็ได้แค่1 elim มานะครับยังไม่ได้ขยับอะไรเยอะมากมายนะ
ขยับมากครับ
เหมือนจะเน้นนะตอนนี้แต่ละทีมเริ่มเน้นเอาอันดับกันมากขึ้นนะ
โอ้โหตึงเลยไม่อยากจะเชื่อนะครับว่านี่คือ11ทีม
ใช่
และเหลืออีก12ก็หายไปแล้ว
โอ๊ย จำไปยิงนิโคโลมาได้นะครับ ดาวน็อกด้วยเวกัสออกอันดับ11ครับผมเหลือ10ทีมแล้วนะครับตอนนี้
บอกเลยว่านั่งเหงาอ่ะ
จริง
10 นาทียังไม่ยิงกันเท่าไหร่เลยโอ้โหแล้วตามมาแบบต่อเนื่องครับ
โอ้โห
โอ้ยพีเลือกเดินเลยด้วยครับเดินไกลจากซ้ายมาซิเวขวาครับ
โอ้
ไถมาหรือมีไม่กี่ทีมี JDC ไหวหรือเปล่าอาราดีบู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงฮะเนี่ยโอ้โห
เพิ่มเติมครับเอวิด้าอยากกระดันเพิ่มดีบูหาทางลง
โอ้น่าจะยากเลยครับเนี่ยโดนชาร์จอย่างนี้ฮะ
แล้วสวนมา ขึ้นเยอะมากดีบูรับไม่ไหวลงมาเล่นเอง
โอ้ไม่น่าไหว ใช่ โอ้น่าจะยากแล้วครับเนี่ยแบบนี้
ใช่จะตัดมาเรื่อยๆครับตัวแจมเล่นบนดาดฟ้าก็ยากครับเพราะเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ยิงค้ำเอาไว้ให้
นอกจากตรงนี้แล้วยังมีโซนอื่นๆที่ยิงกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ดูตรงนี้ก่อนละกันนะครับทางฝั่ง EXP ไปได้มาอีกหนึ่ง elim นะครับตอนนี้
ใช่ครับโซนซิปเวย์ครับคาราเมลเปิดน็อกดาวน์วันแมนจาก JDSL
ครับผม
ซิปเวย์เองเดือดมากแล้วคาราเมลเปิดระเบิดเพิ่มครับน็อกดาวน์วันแมน3เข้าไปอีกหนึ่งนะไม่ต้องลุกไม่ต้องเล่น แล้วเก็บมาต่อเนื่องครับ EXP PPTH มาครับภาพมุมนี้เจอกับดี้บูครับคนไม่ค่อยพร้อมด้วยแล้ว
โอ
JDSL Star หายไปแล้วจบอันดับ10ครับโดยดิวจาก
โอ้
EXP
ครับผมทางวอลเดินขึ้นมากาจะเอาครับแต่ว่าวอลแน่นหนาเหลือเกินต้องรับจ้างทุบตึกแล้วจังหวะนี้ยังไงดีครับดันเข้ามาจะเอาอยู่แต่เหมือนจะยังเอาไม่ได้พยายามจะเคาะวอลแล้วเดินเหมือนจะสวนลงไปครับผมแล้วจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อยฮะเคาะทิ้งจนได้ฮะ
ตามได้อยู่ครับ6 elim 7 elim จาก PPTH ครับยังคงทำเกมต่อเนื่องและจัสคาเดมี่เจอหอยสังรับจบให้ส่งอันดับ9
ใช่ฮะโอ้นอกวงนี่ก็มีเหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะฮะดวลเดือดกันมากน่าดูฮะเหลือ8ทีมฮะ เต็มเต็มตึงๆฮะ
โอ้ยเต็มตึงแล้วดิวมาแล้วเปิดวาออนไฟน็อกดาวตามต่อได้ไหมครับจังหวะแบบนี้ แล้วตามเก็บได้แล้วคนโดดมาเหินฟ้าท้าดินแล้วไหลมาทาง
ยังไงนะโอ้ โอ้โห
EXP ตามมาต่อครับแบ็คแพ็คเปิดเขาให้แล้วจัดเขาก่อนแล้วเลื่อนเหลือ10โอ้แล้วเพิ่งจะได้ลงต่อเนื่องด้วยเจอทาง CG รับเข้าให้แล้วอย่างแข็งเลยทีเดียว
โอ้อัดหนีเข้าไปเรื่อยๆฮะทางฝั่ง CGG ยังไงฮะระเบิดสวนกันไปมาแล้วมี
ตาม
FW แจมอยู่วงนอกด้วยเหมือนกันนะฮะตอนนี้ยิงแลกกันอยู่
โอ้ มาแบบต่อเนื่องด้วยครับโอ้แล้วว่า CG เจ็บหนักมากครับสต็อปพยายามจะดันออกมาแล้วเปิดเคลียร์ได้อยู่ครับน็อกดาวน์ลงไปสำหรับปีเตอร์ไป 3-3 ครับส่วนดิวโดนล้วงอยู่ด้านหลังด้วยวัดกับ FW ฮอสคิวเลือดเอง้ก็จะหมดด้วยครับวนกลับมาหาตัวกันใหม่แล้วออนไฟขึ้นมาน็อกแพ็คไปได้คาราเมลตัดเข้ามาอ้อมหลังหนึ่งทีครับโอ้แล้วทางออนไฟค้ำ
โอ
1-3 กับ EXP เกือบจะได้ครับโอ้ชุดคาราเมลไปไม่ลง
อุ้ย เกือบไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่าดึงคาราเมลไม่ให้อ้อมได้เหมือนกันนะอาวิด้าจบอันดับ8ตรงนี้ดันเข้ามาทางฝั่งสต็อปยิงอยู่ในวอลอะไรครับผมเรียบร้อยฮะ
ใช่
โอ้โหไล่เก็บงานให้ CGGG จบที่ 7 นะครับผมตามมาต่อด้วยเทมเก็บ
ใช่ครับผม
FW ไปได้ออกอันดับ 6 นะครับตรงนี้ฮะ killing spree เลยฮะ
ตามมาแบบต่อเนื่องครับน่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรไปต่อไปยังไม่จบครับเทมเอนเตอร์เทนเมนต์ตัดเข้ามาต่อไหลเข้ามาเก็บทีมบูจบอันดับ5ไป B5 อีลิมถือมาแล้วด้านล่างมีทางด้านของแอตแทกออราวครับค่อยๆดันเข้ามาชิดตึกขึ้นเรื่อยๆไหลไปครับ
โอ้แต่ น่าจะต้องเล่นดีๆเลยฮะจังหวะชาร์จบ้านตรงนี้ฮะระวังฮะ
โอ้แล้วมาแล้วครับแอตแทกออราวครับปืนจรวดยิงจี้เข้าไปตูมตามเข้ามาโอ้โหแล้วเจ็บหนักมากบอกเลยมั่วจริงๆครับด้านบนนี้อะไรก็ไม่รู้ครับยัดเข้าไปแบบหลายลูกมากโดยเฉพาะระเบิด
โอ้โห
แล้วน้องก็มารัวๆครับสำหรับ PPTH ครับแล้วเหลือทางด้านของเทมด้วย EXP เองส่งขึ้นมาชาร์จบ้านครับเข้าวงแบบต่อเนื่อง PPTH จบไปแล้วและแท็กออราวอยากจะเข้าไปเคลียร์ตึกนี้ใครจะรอดนั้นไม่มีใครรู้ได้เลย
โอ้แต่ที่แน่ๆมีคนรออยู่แล้วนะครับวงนอกตอนนี้กะว่าจะสวมครับใครพลาดออกมาโดนแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับผมโอ้โหจะทำเลดีทั้งคู่ครับทั้งไอแท็กออราแล้วก็ EXP ต่อหอยสังไปยิงหัวสต็อปล็อกดาวน์มาได้และเคโรนะฮะตอนนี้โซเนียเด้งครับตัวเองกำลังจะน็อกดาวน์ลงไป
ใช่ฮะแล้วนี่เหมือนเห็น ใช่
M79 ซะด้วยบอกเลยว่าสำคัญจัดๆวัดจังหวะเดียวครับขอแค่ได้ลุ้นครับ EXP ตอนนี้ตีขึ้นมาเรื่อยๆไอแท็กออราเองคำด้านในครับชั้นหนึ่งทำให้ EXP เข้าไม่ได้ส่วนเทมก็ลงไม่ได้เหมือนกันที่ชั้น2
โอ้ตึงกันมากเลยฮะอยู่กันตรงนี้ฮะทั้งเทมทั้ง AA ครับจะเอาไงดีฮะแต่ EXP นี่คือแบบปิดบ้านแล้วนะออกมาโดนแน่ฮะตอนนี้ครับ
ใช่ครับอันตรายมากครับสต็อปเช็คเข้าไปก่อนกับการหยอดลูกระเบิดครับลูกนี้ยังทำ damage ไม่ได้ส่วนเทมเองครับต้องตัดสินใจจะลงอย่างไรดี
ก็แต่เหมือนมีหอยสังห้อยอยู่ข้างหลังหนึ่งคนด้วยนะกะว่าเก็บมุมกว้างให้ฮะ
EXP ครับอดใจรอนิดนึงครับสต็อปอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งแต่ดันขึ้นไปครับมีลุ้นแน่ๆ
มุมนี้ ไปฮะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะผมว่าเขารอได้ด้วยซ้ำตอนนี้
ใช่ครับมุมแท็กออราเป็นมุมทางเดียวด้วยครับกับการที่ดันเข้าตึกเพราะฉะนั้นถ้าที่จะอ้อมไปตีนี่ผมบอกเลยมุมไม่สวยแน่ครับ
ใช่ EXP ห้อยดีไว้ข้างหลังหนึ่งคนด้วยเหมือนกันนะฮะดูยาวอยู่ครับตอนนี้
ใช่ครับส่วนดิวพยายามจะเล่นแยกครับจะเคลียร์หอยสั่งที่ด้านหลังออกไป
ใช่ฮะ
ปิดมาครับ
เทมเอาไงฮะโดนล้อมแล้ว
ใช่ครับยังแข็งใจอยู่ครับ3คนที่ด้านบนหามุมมาเรื่อยๆดิวก็เล่นแยกออกมาครับมี2คนกดฝั่งขวาไว้3คนของ EXP เองก็กด1 Attack All Round ครับต่างคนต่างเทรด มุมค่อนข้างวัดใจครับคอไฟวนไปวนมาแต่วงมันออกถนนด้านขวาจอของท่านผู้ชมครับ
แล้วเห็นดิวฮะโดนไปเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะอยู่หลังวอลตรงนั้นฮะ
ตัวแปรสำคัญแล้วนะแคสเปอร์ครับหามุมอยู่เทมคือตัวแปรครับจะไปไหลทางไหนดี
ใช่ฮะ ตอนนี้ไม่มีคนโฟกัสหอยสั่งแล้วนะมีฮะตรงนี้ทางฝั่งแคสเปอร์เดินมาเจอ
เอาครับกดดันครับเทมครับ
อุ้ยยังไง
เทมเลือกที่จะเคลียร์เอ็กซ์แต่ออราวแต่ก็ยังลังเลอยู่
อุ้ยแล้วรอ ใช่ฮะไม่ยอมเหมือนกันนะเล่นขึ้นหลังคาแล้วหาข่าวไปเรื่อยๆก่อนฮะแต่ว่าดิวอะโดนเคาะไล่มาตรงนี้ฮะ
โอ้ย ใช่ แย่แล้วครับมุมออกขวาด้วยครับแล้วทั้งคู่มาคนละครึ่งทางครับไอ้แต่ออราวกับ EXP โดยที่มีเทมเป็นตัวแปรเทมเลือกที่จะไหลมาทางหน้าต่างไอ้แต่ออราวด้วยแต่ก็ยังลังเลสองจิตสองใจ
โอ้
จะไป EXP หรือจะไป AA ครับแต่ดูจะโถมใส่ AA แทนไอ้จากออราวตอนนี้หอยสังล้มหนึ่งแล้วด้วยครับเป็น timing ที่ EXP ไหลเข้ามาและล็อกเพิ่มตรงนี้ยังชุบได้ไหมดึงกันก่อนกลับมาได้ครับไฟ 4-4 ยังดึงกันอยู่และเทมยังเป็นตัวแปรอยู่ครับมือที่ 3 ตรงนี้ต้องเลือกสักทางครับลงมาหน้าต่างซ้ายหันมาเลือกไปที่ฝั่งของ
เลือก AA เหรอฮะ
AA ครับเพราะต้องหลบมุม EXP ตามมาต่อครับไหลมาหันขวา EXP หันขวามาเจอไหมแล้วนิกกี้น็อกดาวน์ลงไปก่อนครับเป็นสตอที่เข้ามาแล้วสกายเลอร์ดงนี้สวยจัดโอ้และ AA ครับ
เนตลง อุ้ย โอ้แต่อ้อมหลัง
บอกเลยพึ่งแตกรังและเทโครมเข้ามาไหลต่อเนื่องครับเป็นคนที่ยิงอยู่ตอนนี้คือหอยสังแล้วเข้าไปเล่นฟรีจัด EXP เกียร์เทมไม่ได้และ EXP โถเข้ามาไฟ 4-3 เจอตัวหน้าหันมาสะบัด1สะบัด2แล้วเป็นแอ็กแจกออราวยิง EXP น็อกดาวน์ลงไปและปิด EXP ม้วนเดียวเคลียร์จบเลยทันที
โอ้ จังหวะสุดท้าย AA ฮะวิ่งสวนทุกคนแล้วไปอยู่ด้านหลังสุด โอ้โหใจเย็นมากนะแม้ว่าจะ